ที่เล่าให้ทุกคนฟังนะ ว่าให้แชร์ออกไป
คุณเอลแชร์
ของขวัญมา
ของขวัญนะคะ
ของขวัญนะครับเก็บแล้วนะครับนะ
ติดปาก ว่าเป็นแชร์แล้วอันนี้แชร์ได้นะคะแต่ว่าบังคับคือต้องจ่ายของขวัญนะคะ
พอไม่จ่ายของขวัญก็โดนด่าอยู่อย่างนั้นแหละเราโดนเอง
ถามว่าไลฟ์ได้ไหมแชร์ได้ไหมแชร์ได้ค่ะไลฟ์ได้ค่ะแต่ว่า ค่าครูคือของขวัญนะคะถ้าจะถามต้องให้ของขวัญนะคะ
จัดแล้วนะครับนะมานะจัดไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ อ่ะ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ
บอกไปเลยอาจารย์ท็อปอีกรอบ
จัดของขวัญมาเพียงคนละ 9,999 ชิ้นนะ จะแชร์ออกก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าเราส่วนใหญ่เราจะดูเฉพาะคนที่จัดของขวัญมาแล้วนะเพราะว่าปัญหาคือว่า
ถ้าเกิดบอกให้แชร์อยู่อย่างนั้นน่ะอาจารย์ไม่ได้ของขวัญอะไรเลยค่ะเคยด้วยที่แบบว่าจัดรายการไปนะวันหนึ่งไม่ได้ของขวัญอะไรเลยไม่ได้สักบาทเดียว นะคะ แล้วแบบว่าอาจารย์ก็เหนื่อยก็เครียดเหมือนกันนะคะทำงานน่ะทำงานทุกคนเครียดนะทุกคนทำงานแล้วเครียดแต่ถ้าเกิดทำงานแล้วเครียดแต่ไม่ได้ของขวัญ ทำฟรี ทำได้ชื่อแต่ไม่ได้เงิน จะทำไหมถ้าเป็นคุณคุณจะทำไหม พูดง่ายๆแบบอาชีพหลักด้วยนะ ทุกวันนี้ไม่มีอาชีพอะไรเลยนอกจาก ดูดวงนะคะที่มันได้เงิน เพราะว่า ก็แทบจะ ไม่มีจะกินอยู่แล้วนะคะทุกวันนี้นะ
อ่ะ เดี๋ยวสวดมนต์เดี๋ยวสวดมนต์แล้วกัน
ถ้าไม่ได้
เดี๋ยวสวดมนต์แล้วกัน
ผู้อุปถัมภ์อย่างเป็นทางการนะคะ
อ่ะนะ นะ เอาเข้ามากัน